ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตำรวจมีคลิปสำคัญ แตงโมหงายหลัง ระทึกวินาทีชีวิต นั่งยองท้ายเรือ ตอนลุก ตกน้ำ ตำรวจเตรียมเปิดคลิปเด็ดจากกล้องวงจรปิดของกฟผ.จับภาพวินาทีชีวิตของแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ท จมแม่น้ำเจ้าพระยา เสียชีวิต หลังส่งให้สตูดิโอตัดต่อของเอกชนชื่อดัง ช่วยขยายภาพ เร่งแสงเงา และเพิ่มความคมชัด กระทั่งเห็นภาพคล้ายมีคนนั่งยองๆที่ท้ายเรือ ก่อนลุกขึ้น แล้วหงายหลังผึ่ง ตกน้ำหายไป จ่อหอบสำนวนคดีกว่า 1,000 หน้า รวม 8 แฟ้มใหญ่ ส่งผบ.ตร.เช็ครายละเอียดครั้งสุดท้าย ใกล้ปิดฉากจบคดีมหากาพย์ดังแห่งปี ตำรวจเตรียมแถลงปิดคดีแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์ ดาราสาวชื่อดัง พลัดตกเรือเสียชีวิต ขณะล่องเรือสปีดโบ๊ทกับกลุ่มเพื่อน 5 คน ใกล้ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี กลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ หลังเกิดเหตุ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ได้รวบรวมพยานหลักฐานที่ตรวจเก็บพยานหลักฐานจากบนเรือลำเกิดเหตุ และสอบปากคำกลุ่มคนบนเรือทั้ง 5 คน พร้อมแจ้งข้อหาทั้งหมด นอกจากนี้ยังเก็บรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิด ตามเส้นทางในแม่น้ำเจ้าพระยา และคลิปจากพลเมืองดีกว่า 200 คลิป ทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐาน จังหวัดนนทบุรี ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1 และบกสสพ.1 รวมทั้งสอบปากคำพยานบุคคล และพยานแวดล้อมไปแล้วกว่า 140 ปาก คดีมีแนวโน้มว่าเกิดจากอุบัติเหตุ ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 13 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แม้จะเป็นช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ แต่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี เจ้าของคดี ตำรวจบกสสพ.1 และผู้เชี่ยวชาญหลายหน่วยงาน ยังทำงานกันไม่มีวันหยุด และร่วมกันตรวจสอบพิสูจน์ทราบรายละเอียดจากกล้องวงจรปิด รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆ ตามที่ประชาชนส่งมาให้ และตามที่เผยแพร่ตามโซเชียลมีเดีย เพื่อดูว่ามีการตัดต่อคลิปหรือไม่ และเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่อย่างไร หากคลิปใดถูกตัดต่อหรือไม่เกี่ยวข้องกับคดีก็จะตัดออกไป ขณะนี้เหลือประมาณ 80 คลิป ที่ตำรวจเตรียมรวบรวมไว้ในสำนวนคดี ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ได้ตรวจสอบวัตถุพยานหลักฐานต่างๆ เสร็จสิ้นหมดแล้ว และส่งผลการตรวจพยานวัตถุกลับมาให้พนักงานสอบสวน เก็บรักษาไว้จนกว่าคดีจะแล้วเสร็จ บ่ายวันเดียวกัน พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ รองผวช.พ.1 และโฆษกตำรวจภาค 1 แถลงความคืบหน้าคดีว่า พนักงานสอบสวนและสืบสวน รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันทำคดีแตงโมนิดา อย่างละเอียดรอบคอบ รัดกุมที่สุด เพื่อให้เกิดความกระจ่างกับสังคม และคลายข้อเคลือบแคลงสงสัยในทุกประเด็น ทุกข้อสงสัยจะต้องถูกตรวจสอบ และมีคำตอบให้ประชาชนทราบ พนักงานสอบสวนได้รวบรวมเอกสารสำนวนการสอบสวนไว้กว่า 1,000 หน้า ราว 8 แฟ้มใหญ่ เพื่อส่งให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ตรวจสอบในขั้นตอนสุดท้าย ก่อนจะแถลงปิดคดีในวันที่ 18 เมษายน ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้หนักใจหรือถูกกดดันในการทำคดี ทุกอย่างตรงไปตรงมา ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตำรวจชุดสืบสวนชุดคลี่คลายคดีที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บางกรวย สามารถบันทึกภาพเรือลำเกิดเหตุล่องผ่านฝั่งตรงข้ามช่วงเวลา 22:33 น.คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เป็นช่วงขณะเกิดเหตุแตงโมนิดาพลัดตกเรือไว้ได้ ตำรวจได้นำคลิปดังกล่าวส่งไปให้สตูดิโอตัดต่อของบริษัทเอกชนชื่อดังช่วยขยายภาพและเพิ่มความละเอียดคมชัดให้มากขึ้น ปรากฏว่าคลิปดังกล่าวเป็นเงาของคนนั่งยองๆที่ท้ายเรือก่อนขยับลุกตัวขึ้นแล้วหงายหลังพลัดตกเรือหายไป คาดว่าจะเป็นแตงโมนิดา คลิปหลักฐานสำคัญดังกล่าวนี้ถูกเก็บรักษาไว้ยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน คาดว่าจะนำมาเปิดในวันแถลงปิดคดี เพื่อให้สื่อมวลชนดู พร้อมช่วยกันเผยแพร่แก่ประชาชนและสังคมทั่วไปจะได้คลายข้อสงสัยทั้งหมด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ